น้อมกราบพระอาจารย์ธีระไร้นาม ด้วยความเคารพอย่างยิ่งเจ้าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาและรับชมคลิปของข้าพเจ้าในครั้งนี้นะคะ ก่อนอื่นก็จะขอแนะนำตัวค่ะ ชื่ออ้อยบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ก็มีความยินดีที่จะได้มาแบ่งปันประสบการณ์ของจิตโง่ดวงนี้ค่ะ แล้วก็มีความยินดีที่จะให้เผยแพร่ ยินยอมให้นำคลิปวิดีโอนี้ออกสู่สาธารณชนได้ทุกช่องทาง เพื่อยังประโยชน์ให้ผู้อื่นต่อไปนะคะ ก็ก่อนที่จะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มปัญญาวิมุตติ ข้าพเจ้าก็ผ่านคำว่าทุกข์มาอย่างแสนสาหัส ทุกข์ทางกายก็คือโรคภัยที่เป็นอยู่ ก็จะมีเบาหวาน ความดัน หลอดเลือดสมองตีบ หัวใจโต แล้วก็เต้นผิดจังหวะ มะเร็งเต้านม ระยะที่2 ทุกข์ทางใจก็คือการเป็นหนี้สหกรณ์ที่กู้มาก็เพื่อทำอู่ซ่อมรถขนาดใหญ่ที่บ้านสามีที่หนองแวงนาง มหาสารคามค่ะ ทำได้2 เดือนสามีก็มาประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิต ทิ้งลูกหญิงลูกชายไว้ ลูกหญิงก็อายุ7 ขวบ ลูกชายอายุ3 เดือน แล้วก็หนี้ไว้ให้เป็นอนุสรณ์ เราก็เลี้ยงลูกคนเดียว พร้อมทั้งทำงานใช้หนี้ทุกเดือน ช่วงนี้มันทุกข์มากเลยค่ะ ก็รับเวรมากขึ้นนะคะ เพื่อว่าจะได้ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็อยู่กับลูกทั้งสองคน เวลาขึ้นเวรลำบากมากค่ะ เพราะว่าลูกเล็กอายุเพิ่ง3 เดือน แต่ก็สู้ค่ะ คิดว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เวลาผ่านไปลูกคนโตก็เรียนจบครู แล้วก็สอบบรรจุได้ หลังเรียนจบเลยค่ะ ก็ถือว่าดีไป ส่วนลูกชายคนเล็กก็ได้ไปทำงานที่กองผลิตวัคซีนปากช่องกับลุงเขา ซึ่งในช่วงที่ขึ้นเวรและเลี้ยงลูกเล็กๆ ข้าพเจ้า ก็หาทางพ้นทุกข์ ด้วยการไหว้พระสวดมนต์ทุกครั้งก็จะอธิษฐานว่า ขอให้ได้มีดวงตาเห็นธรรม ได้พบอาจารย์ที่จะนำเอาคำสอน จากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าจริงๆเลยอะค่ะมาเผยแพร่สู่ปวงชน ก็นั่งสมาธิด้วย ก็ทำตามหนังสือของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ฟังธรรมะก็ฟังของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็ฝึกสมาธิด้วยตัวเองค่ะไม่ได้ไปสำนักไหนเพราะว่า เราไม่มีใบเบิกทางเพียงพอแล้วก็ลูกก็ยังเล็กอยู่ ก็เพียงใส่บาตรทุกเช้า สวดมนต์ทำสมาธิให้จิตสงบ ทำบุญ บ้างก็โดยเวลาที่เราเปิดไปเจอ เคสที่เขาขอความช่วยเหลือมาทาง TikTok นะคะ ก็จะทำก็จะช่วยเขา ถ้ามี ดาราอย่างบินบรรลือฤทธิ์คือคิดว่าบินบรรลือฤทธิ์เขาก็คงไม่โกหกเราอะเนาะก็ช่วยเหลือเขาไปก็จะโอนเงินไปช่วยโดยที่ตัวเอง ไม่เดือดร้อนนะคะ แล้วก็สร้างพระ มหาจักรพรรดิ โอนเงินไปสมทบกับเพื่อนๆกลุ่มพยาบาล ช่วยซื้อชีวิตโคกระบือ ก็คือถ้ามีโอกาสทำบุญก็จะทำเพราะว่าตัวเองอะลำบากมาก บางทีการทำบุญทำทานก็จะเป็นการช่วยให้เราสบายใจนะคะ แล้วก็มีคืนหนึ่ง นอนฟังเพลงแผ่เมตตาของทิเบต ก็ปกติจะชอบฟังเพลงธรรมะ ฟังได้ทุกภาษา แต่แปลไม่ออกหรอกค่ะ นอนฟังไปก็ใช้ จิตน้อมตามคำบรรยายแล้วก็ทำนองเพลง จนรู้สึกใจเบาเหมือนปุยนุ่น เห็นร่างโปร่งใสอะหลุดออกไปจากกายสังขารมันก็รู้สึกตกใจมากเลยค่ะเพราะว่าเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่มีอาจารย์ที่ไหนมาสอนนะคะเพราะว่าเราก็ดูแต่หนังสือของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ในใจก็มีเพียง หลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นอาจารย์ เพราะว่าเราศึกษาธรรมะ ของท่านนะ พอใจเรามันเอ๊ะขึ้นมาร่างโปร่งใสมันก็หายไปเลยค่ะก็ลุกขึ้นนั่งให้ใจสงบเพราะว่ามันยังตื่นอยู่ พอหายตกใจ ใจมันก็แวบไปคิดถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ ก็พูดในใจว่าอยู่ด้วยกันแบบสงบสงบอย่างนี้แหละดีแล้วลูกว่างั้น อย่าเพิ่งแสดงอะไรออกมานะ ก็ทำงานไปเป็นปกติ จนวันหนึ่งน้องบุญทิตา น้องเข็ม น้องพยาบาลสิริราช ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มปัญญาวิมุตติ ก็ได้ส่งธรรมะของพระอาจารย์ธีร พระไร้นามมาให้ฟัง เพียงเห็นชื่อว่าพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ดวงจิตที่มันดิ้นรนหาทางพ้นทุกข์อยู่ ก็ดีใจค่ะ มันดีใจใจฟูเลยค่ะ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดคลิปของพระอาจารย์ฟังเลยค่ะ พอมีเวลาว่างก็รีบเปิดฟังค่ะ ฟังแบบใจจดใจจ่อตามเกาะเสียงท่านไป ก็จำ EP ไม่ได้นะคะ ว่าฟัง EP ไหน ฟังประมาณ5รอบ ใจมันก็ยินดี รู้สึกว่าเหมือนได้เจอสิ่งที่ตามหามานาน นั่นก็คือคำสอนที่แท้จริงจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า หัวใจมันพองโต แล้วใจมันก็คิดไปถึงตอนนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนบุรีรัมย์นะคะ ใกล้วาระสุดท้าย เพราะว่าชีพจรมันก็เหลือแค่ 23 ครั้งต่อนาทีเนาะ เสียงที่ได้ยินในจิตว่ายังให้ตุยไม่ได้ ทำไมมันคล้ายเสียงพระอาจารย์จัง แต่มันก็เป็นแค่ความรู้สึกก็ไม่ได้ไปยึดอะไรนะคะ ความรู้ที่มีก็รู้เพียงว่า กายสังขารเรามันจะมีจิตนอกกับจิตในแต่เดิมก่อนที่จะฟังธรรมะพระอาจารย์ก็รู้แค่นี้ค่ะ ยังไม่แจ้งอะไรเท่าไหร่นัก คลิปที่ฟังพระอาจารย์ ให้ละทุกอย่างตั้งแต่เสียง ความนึกคิด อารมณ์ ร่างกาย นามธาตุ สุดท้ายก็เจ้าตัวรู้ ฟัง5รอบ อ้าว แล้วเราอยู่ไหน ถามจิต จิตไม่ตอบ แต่ตัวคนฟังร้องไห้จนใจจะขาด ท่านชี้ลงที่จิตแล้วก็อนัตตา ร้องไห้ไปก็ว่าตัวเองไปทำไมมันถึงโง่แท้ โง่ได้ขนาดนี้เนาะ อยู่มาจนถึงอายุปูนนี้ใกล้จะลงโลงอยู่แล้ว เพิ่งจะแจ้งว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตา แล้วก็บนโลกใบนี้ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติ ไม่มีอะไรจะยึดได้เลย จิตที่อยู่ภายในกายเขาก็เป็นสังขาร จิตที่อยู่ในกายสังขารนี้ก็เป็นจิตรู้จิตต้นกำเนิดธรรมธาตุจิตดั้งเดิมแล้วแต่จะเรียกเขาก็เป็นจิตที่ใสบริสุทธิ์ เขาเป็นจิตต้นกำเนิดไม่เกิดไม่ดับ ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรตั้งแต่แรก เขาเป็นจิตรู้ แต่เพราะองค์ปัญญาความรู้ของเขาไม่สมบูรณ์ เขาก็จึงสร้างเครื่องมือในการเรียนรู้ซึ่งเรียกว่าจิตสังขาร หรือจะเรียกจิตนอกก็ได้ค่ะ แต่จิตรู้นี่เมื่อสร้างจิตสังขารแล้วก็ดันไปหลงยึดไปให้ค่าไหลไปกับความคิดนึกอารมณ์อาการนึกว่ามีเขามีเรา ติดอยู่ในมิติแห่งนามธาตุเกาะเกี่ยวกับนามธาตุ จนมีปราชญ์มาชี้ให้เห็นถึงการทำงานของจิต จิตจะหลุดพ้นก็ต้องด้วยองค์ปัญญาแห่งความรู้ องค์ปัญญาแห่งความรู้นี้ก็พาจิตตื่นรู้ จิตสังเกตเห็นอาการธรรมชาติ ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเพราะการให้ค่าของตัวจิตเองจิตจึงได้ตั้งอยู่ในนามธาตุศึกษานามธาตุด้วยตัวเอง จนได้รู้แจ้งเห็นจริงว่าธรรมชาติปรุงแต่งเขาเป็นของเขาเองอย่างนี้เขาไร้เจ้าของเขาเป็นธรรมชาติเป็นเพียงอาการ จิตรู้นี้จึงได้สลายพันธะที่เกาะยึดนั้นเสียเองจนได้ประจักษ์ว่าเขาเป็นธาตุที่บริสุทธิ์ ความไม่รู้ก็กลายเป็นความรู้และความสงสัยของข้าพเจ้าเอง ตั้งแต่ที่ แรกก่อนฟังธรรมะพระอาจารย์ว่า แค่รู้มันคืออะไรมันก็หมดสิ้นสงสัยค่ะ ข้าพเจ้าฟังธรรมะพระอาจารย์ได้1 เดือนกับ3 วัน ก็แอดเข้ามาในกลุ่มปัญญาวิมุตติ และได้เข้ากลุ่มคุณหมอปัญญาวิมุตติ อยู่มาได้2 เดือนก็ได้รับข่าวที่ทำให้เกิดความทุกข์อีกแต่คราวนี้ก็แค่รู้ค่ะเพราะว่าจิตมันไม่ได้ไหลไปตามอารมณ์อาการใดๆเพียงแต่คิดว่าทำหน้าที่ในโลกสมมุติให้ดีที่สุดค่ะ มองดูเวลา ก็จะได้เวลาของพระอาจารย์ขึ้น TikTok เราก็เลยเติมเงินไว้ถึงเวลาก็เข้าไปทักทายพระอาจารย์และเพื่อนๆเสร็จแล้วก็เคาะหัวใจรัวๆเลยค่ะเคาะไปใจก็คิดว่าจะแก้ไขความทุกข์คราวนี้อย่างไรมันก็ปิ้งขึ้นมาเลยว่าคุณแม่สุรัตน์ไง ใจมันก็โล่งเบาเลยค่ะเพราะเห็นหนทางที่จะแก้ทุกข์ละ ได้เวลาพระอาจารย์แสดงธรรม มือก็เคาะรัวๆแต่จิตเกาะเสียงพระอาจารย์ไป เหมือนจิตมันรออาหารคือธรรมะที่พระอาจารย์สอน มีตอนหนึ่งเสียงพระอาจารย์ก้องเข้ามาในจิตว่า พวกเราอย่าไปทุกข์กับเรื่องอะไรอะไรนะ ทุกข์มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ปล่อยให้ธรรมชาติเขาทำงานของเขาเอง เราอย่าไปยุ่งกับเรื่องของธรรมชาตินะ เสียงพระอาจารย์ฟังนุ่มนวลมาก เหมือนพระอาจารย์ปลอบใจ ความรู้สึกตอนนั้นนะมันแน่นหน้าอก แล้วเหมือนมันถูกยิงด้วยธนูเข้าตรงเป้าคำว่าทุกข์ในจิตของเราเลยค่ะ มันมีอาการสะอึกอึกขึ้นมา แล้วมันเหมือนว่าร่างของเรานี่กระจายเลยค่ะ ปล่อยโฮร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนใจจะขาด แต่ความรู้สึกหลังจากนั้นก็คือความเบาโล่งโปร่งสบายเหมือนไร้ตัวตน มันรู้สึกมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับอะไรอะไรที่มันจะเข้ามาในชีวิตอีก ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ อยากจะบอกขอขอบคุณน้องเข็ม กัลยาณมิตรที่ดีที่สุดที่ได้ส่งสิ่งที่ดีที่สุดเลอค่าที่สุดในชีวิตนี้มาให้ได้รู้ให้ได้ศึกษาค่ะ ไม่งั้นก็จะเสียเวลาไปอีกหนึ่งชาติแน่นอนเลย แล้วก็การดำเนินชีวิตหลังที่ได้ศึกษาธรรมะพระอาจารย์ดูว่ามันง่ายมาก ง่ายจริงๆค่ะ ลูกสองคนก็เป็นคนว่าง่าย น่ารัก ก็ให้เขาฟังธรรมะพระอาจารย์ ด้วยการส่งคลิปที่แม่ทำส่งไปให้เขาดูส่งให้ลูกชายนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ปากช่อง ส่วนลูกสาวนี่ก็ฟังทุกวัน เพราะแม่เปิดเสียงดังตลอด ซึ่งเขาจะได้ฟังด้วย จนถึงช่วงเย็นจนถึงเข้านอน ชีวิตช่วงนี้จะมีความสุขมากค่ะ เพราะว่าอยู่กับธรรมะพระอาจารย์ ตั้งแต่ตื่นมาก็จะได้ยินเสียงธรรมะที่เปิดทิ้งไว้ตั้งแต่กลางคืนทำธุระส่วนตัวเสร็จก็วางโทรศัพท์ไว้บนตู้หน้าห้องน้ำเสร็จทำธุระเสร็จก็เข้าห้องหมอปัญญาวิมุตติ พอตอนเที่ยงก็มาดูไลฟ์สดกลุ่มพี่น้องปัญญาวิมุตติ หลังจากนั้นก็ทำงานบ้าน 6 โมงเย็นก็เข้าไปดูติ๊กต็อกพระอาจารย์ ชีวิตก็วนเวียนอยู่แบบนี้ แล้วก็เพื่อนฝูงหายหมด แต่ก็มีความสุขดีค่ะ ธรรมะพระอาจารย์คือของแท้นะคะท่าน ชี้ลงมาที่จิตและอนัตตา <coughs> คือความไม่มีไม่เป็นอะไร ลัดสั้นตัดตรงที่นิพพานเลยค่ะ ธรรมะพระอาจารย์ไม่มีการเสียเงินแต่อย่างใด ขอเชิญชวนทุกๆ ท่านนะคะ อย่าเสียเวลาไปอีกหนึ่งชาติภพเลยค่ะ ขอเชิญชวนด้วยใจที่อยากจะให้พวกท่านพบกับแก่นธรรม ที่นำพาชีวิตไปในทางที่ทุกคนปรารถนาจะไปนะคะ ธรรมะพระอาจารย์มีในบ้านแดง บ้านฟ้า ติ๊กต็อก แล้วก็การแสดงธรรมในติ๊กต็อกช่วงเวลา 18.00 น. ถึง 20.00 น. ขอเชิญทุกท่านมารับชมและรับฟังนะคะ แล้วท่านจะพบกับแสงสว่างนำทางชีวิตของทุกๆ ท่านที่เข้ามาฟัง ให้ได้พบกับสิ่งที่ดีที่เลอค่าที่สุดในชีวิตเลยค่ะ ขอเชิญชวนอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ